6 โมงค่ะ ขบวนธรรมดาที่ 383 เข้ามาเทียบในชานชาลาที่ 7 ฝั่งนี้ย้อนแสงมาก ขบวนธรรมดาที่ 284 ค่ะ ทำเวลาดี วันนี้น่าจะเข้าในชานชาลาที่ 8 ตอนนี้ขบวนธรรมดาที่ 284 จากจุกเสม็ด ทำเวลาดี เข้ามาในชานชาลาที่ 9 นานๆจะเห็นเข้ามาเร็วอย่างนี้ ตอนนี้ 6:15 นาที ต้องได้อย่างนี้ค่ะ ถ้าขบวนธรรมดาที่ 284 ต้องเข้ามาเวลานี้ 4120 อัลสตอม ทำขบวน สวนกันไป 4213 ไม่กล้าเดินข้ามไป เพราะเหลือเวลาอีกแค่ 3 นาที ขบวน 313 จะออกจากชานชาลาที่ 8 ก็เลยไม่ไปค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ข้ามไปก็มีความชำนาญ
ขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ3 นาที เวลาขบวนรถไฟ313จากกรุงเทพปลายทางสมุทรปราการ เวลา 18:20
313 ค่ะ อีก 3 นาที จะออกจากสถานีกรุงเทพ กรุงเทพบ้านภาชี
ขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ1 นาที เวลาขบวนรถชานเมืองขบวนที่313จากกรุงเทพปลายทางสมุทรปราการ เวลา 18:20
1 นาทีค่ะ
จะออกจากสถานีกรุงเทพค่ะ
ขบวนธรรมดาที่ 313 กำลังจะออกจากสถานีกรุงเทพ 6:20 เปิดหวีดลั่นเลยวันนี้ ปู่กำลังเข้าไปในชานชาลาที่ 9 เพื่อที่จะลากริ้วขบวน 284 ออกมา ว้าว น้ากับปู่จอดเทียบกันเลย อีกสักครั้ง 4123 อัลสตอมนำขบวนธรรมดาที่ 313 กรุงเทพน่านภาชี เย็นวันที่ 18 เดือน 12 2566 ค่ะ ลากคู่ออกไปเลย ปู่ GEK 4010 ลากริ้ว 284 ตอนนี้ปล่อยขบวนธรรมดาที่ 383 ค่ะ ในชานชาลาที่ 3 สัญญาณของไม้กั้นยังไม่ลงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ขบวนธรรมดาที่ 276 จากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกำลังจะเข้าสถานีหัวหมาก ว้าว เป็นฮิตาชิแน่นอนค่ะ มาดูว่ายังจะเป็น 4513 หรือไม่ ฮิตาชิ 4513
โปรดทราบที่สถานีหัวหมากขบวนจอดเทียบชานชาลาที่2 เป็นขบวนรถธรรมดาที่276รับส่งผู้โดยสารจากสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกไปทางสถานี
คนขึ้นเยอะค่ะ คนลงก็เยอะที่สถานีนี้ แสงไฟออกไปแล้วค่ะ ว่าจะเดินไปข้างหน้ายังไงก็ถ่ายไม่ได้เพราะมืดมาก ขบวนธรรมดาที่ 276 ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคลองตัน สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปเช่นเคยค่ะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ